อย่านะอย่านะ ขับรถเร็วอ่ะ วันนี้มาเอารถมาเติมน้ำมันมา พรุ่งนี้จะออกต่างจังหวัดแต่เช้า มาธุระแล้วก็แวะเติมน้ำมันละ แล้วก็เราจะเข้าบ้านแล้วอันนี้กำลังจะกลับบ้านแล้ว บรรยากาศมันหนาวนะครับตอนนี้ขณะนี้มันหนาว รถสัญจรก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ เฮ้ยหนาวจัง เพื่อนๆที่ไหน ที่อยู่ไกล โซนจังหวัด บ้านเราเนี่ยหนาวไหมครับ ถ้าหนาวก็ทักบอกด้วยนะว่าที่ไหนมันหนาว ก็จะถึงปีใหม่แล้วเปลี่ยนมาสอนนะครับ ขณะนี้เดี๋ยวในเวลาช่วงระยะนี้ก็เป็นเดือนธันวา วันที่21นะ ที่21มันเริ่มหนาวจริงๆมาได้ 2-3 วันนี้นะครับ คงจะหนาวไปยาว ครับ ก็เปลี่ยนพ.ศ.ปีใหม่ คงจะไม่ได้เที่ยวกันละเพราะอะไรนี้ มันหนาว มันเที่ยวคงไม่สนุกอ่ะ ถ้าจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเนี่ยแถวบ้านเรานี่แหละ แถวภูชีฟ้าเชียงแสนเชียงของ ถ้ามีโอกาสถ้าข้ามไป ฝั่งตรงข้ามได้ แถวบ่อแก้วก็ถ้าข้ามได้ก็จะไปเที่ยวอยู่ครับไปเที่ยวแอว หนาวจังหนาวจัง เพื่อนๆ หนาวบอกด้วยนะ ที่ไหนหนาวบอกด้วยที่ไหนหนาวบอกด้วย <laughs> หนาวอันนี้เป็น ป่างิ้วนะครับเป็นตำบลป่างิ้วนะครับ เป็นตำบลป่างิ้วเป็น เจริญครับแถวนี้เจริญเศรษฐกิจก็ค่อนข้างที่จะ พอใช้ครับ ส่วนมากจะเป็นร้านค้าเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็น ยา ต่างๆครับ นี่ครับ คงจะเห็น มีร้านรวงร้านโรงแรมก็มีบิ๊กเฮาส์ร้านขายยามีหมดแล้วครับอันนี้ ถนนก็ค่อนข้างที่จะกว้าง ครับ ก็ขณะนี้ก็ประมาณสัก 19 นาฬิกา กว่าหรืออาจจะถึง 20 นาฬิกาขณะนี้ครับ นี่เป็นโบสถ์คริสต์ <coughs> ก็คงจะถึง คริสต์มาสใกล้ๆนี้ครับคงจะ อีกไม่กี่วันนี้วันสองวันนี้ Merry Christmas โอ้ยรถคันนี้ขับเร็วจัง ระวังนะ ระวังนะ ระวังด้วยระวังด้วย อันตราย อันนี้สามแยกที่จะ เป็นสามแยกที่จะเลี้ยวไปทางอำเภอพร้าว ก็ออกไปทางเชียงใหม่ได้เหมือนกันครับ สามแยกที่จะถึงนี้ นี่ครับ มีป้าย นำทางบอกอยู่ นี่สามแยกนี้ครับ ซ้ายมือนี้สามแยกซ้ายมือนะครับ เนี่ย ตรงนี้เราจะไปเส้นอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ แต่ทางที่ผมเดินทางเนี่ยครับเป็น ถนนเส้น หลักของเชียงใหม่เชียงราย นี่ก็จะเข้าอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วครับนี่ก็จะเข้าอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วเหลือประมาณ3 โล เข้ามาแล้วอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ กำลังเข้าอำเภอเวียงป่าเป้า มาแล้วมาแล้ว Let me fall away you right the only day Let me fall away you right the only day โอ้ยใกล้จะถึงบ้านแล้วใกล้จะถึงบ้านแล้วโอ้ยรถเครื่องอันตรายมากเลยเนี่ย จะเลี้ยวเข้าบ้านแล้ว โอ้ โอ้ มาเลยครับมาออกมาเลยแต่ผมเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูชมอีกนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไอ้ยา เข้าประตูบ้านเลยนะ